นักศึกษาคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยพิษณุโลก ภาคพิเศษ คารวะอธิการบดี ผู้บริหาร คณาจารย์ คณะนิติศาสตร์ในโอกาสเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ แปด มกราคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นำโดยนายชัยวัฒน์ มั่นมา ประธานรุ่น หกสิบสามทับหกสิบสี่ คณะนิติศาสตร์ นายเนกธรรมใจ รองประธาน สิบตำรวจเอกกู้เกียรติ สังนาค รองประธาน นายวีระชาติ ทศดร ปฏิคม นางสาวจุไลลักษณ์ พยุหะ เหรัญญิก นายวีรพงษ์ ชัยหงส์ ฝ่ายวิชาการ นางสาวรัตพร อิ่นแก้ว ฝ่ายกิจกรรม ว่าที่ร้อยเอกสมชาติ แก้วมูล เลขานุการ ว่าที่ร้อยตรีหญิงคณิษฐา รอดซุง ผู้ช่วยเลขานุการ และคณะกรรมการ นักศึกษาคณะนิติศาสตร์รุ่น หกสิบสามทับหกสิบสี่ เข้าเยี่ยมคารวะอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ โดยมีอาจารย์ชาตรี จำลองกุล คณบดีคณะนิติศาสตร์ และอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยพิษณุโลก เนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้คณะกรรมการนิติศาสตร์รุ่น หกสิบสามทับหกสิบสี่ ได้มอบตู้เย็นและกระเช้าของขวัญปีใหม่ ให้แก่คณบดีและอาจารย์ที่สอนคณะนิติศาสตร์ เพื่อนำไปใช้ห้องเรียนในคณะนิติศาสตร์ต่อไป News24 อเนก ธรรมใจ ปวิน อินกล่ำรายงาน